อย่างคลิปที่ได้ดูไปเมื่อกี้นี้นะครับ มันคือการตัดต่อ Lightsaber ของผมเอง ผมก็จะมาทำเบื้องหลังให้ดูนะว่ากว่าจะได้ไอ้ช็อตเมื่อกี้นี้มาเนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง ใครที่อยากทำก็สามารถที่จะดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปเป็นแนวทางได้นะ ผมจะบอกขั้นตอนคร่าวๆแล้วกันนะ ตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่าผมจะทำโดยใช้ Sony Vegas Pro นะครับ เพราะว่า Sony Vegas Pro 18 เนี่ยมันมีฟังก์ชัน motion tracking แต่พอผมลองมาทำจริงแล้วเนี่ย ผมก็รู้ว่ามันไม่ work นะ อย่างแรกเลยก็คือ วัตถุที่เราทำมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใส่สีใส่แสงอะไรได้เลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือการครอบหรือว่าการ tracking ของมันเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น อาจจะเป็นมาจากความคมชัดของภาพอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมลองแล้วมันไม่ work จริงๆว่ะ ผมก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมแน่นอนครับ โปรแกรมนี้ CG ใช้ทำ CG อยู่แล้วนะครับ After Effects ผมก็เคยใช้ After Effects อยู่บ้าง แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะไม่รู้จะทำอะไร ขั้นแรกเลยผมก็จะสร้างเป็นแท่งแท่งหนึ่งขึ้นมา ให้มันบังไม้กวาด ผมก็จะใส่แสงสีเสียง ให้มันดูเนียนๆ ขั้นตอนนี้มันไม่ยากเลยครับ แค่ใส่ๆยัดๆเข้าไป อุ้ยได้ละสุดยอด ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความพยายามมากที่สุดแล้ว นั่นคือขั้นตอนของการ masking masking masking
Mascheramento.
มันคือการครอบนั่นแหละ สามารถกำหนดจุดต่างๆได้ โดยเราจะครอบให้มันเป็น ให้มันครอบไม้กวาดนะ โดยเราก็ต้องขยับไปทีละเฟรมละเฟรมเลย แต่นี่ผมไม่ได้ทำเป็น frame by frame นะ ผมทำเป็น 2 เฟรมขยับทีหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใช้ความพยายามสูง เอาละผมก็ทำมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมรู้สึกว่าผมขยับแค่ประมาณ 1 วิกว่าๆเนี่ย ผมใช้เวลาไปเกือบ 10 นาทีเลย ผมก็เลยคิดว่าผมขยับ 2 เฟรมต่อการขยับ 1 ครั้งเนี่ยนานเกิน ผมก็เลยจะลองแก้วิธีนะเป็นขยับแบบ 4 เฟรมขยับทีหนึ่ง ผมว่าผมจะขยับวินาทีพอนะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากเลย ทีนี้เราจะมาลองดูกันนะ สภาพเช็คสภาพนะงดงามจริงๆเลย แล้วก็ทำต่อครับ เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ render เลย การ render เนี่ยผมแนะนำนะตรง render setting เนี่ยผมแนะนำเลยถ้าใครไม่ต้องการงานที่มันละเอียดหรือทำแบบทำงานไวๆเนี่ยให้เลือกเป็น current setting นะครับ แล้วก็รอไปครับ render เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นคลิปอย่างต้นคลิปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำเบื้องหลังของการทำ lightsaber สำหรับใครที่ชอบแค่ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปดีกว่านะ